เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของทางรายการนะคะแล้วก็ช่วงนี้เราจะไปตามกันกับภารกิจนะคะของทีมข่าวเฉพาะกิจสำนักข่าวทีนิวส์ค่ะซึ่งวันนี้นะคะได้ลงพื้นที่ไปสำรวจตามพื้นที่ต่างๆพร้อมกับมีการนำข้อมูลที่น่าสนใจกลับมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันเหมือนเคยค่ะ
ค่ะเริ่มกันที่กับการตรวจสอบแก๊งซิ่งมอเตอร์ไซค์นะคะบนถนนบนทางหลวงนี่นะคะซึ่งก็จะต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แก๊งซิ่งธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะเพราะพวกเขานั้นมาประลองความเร็วกันตอนกลางวันแสกๆเลยทีเดียวค่ะและชาวบ้านนั้นนะคะก็ได้ร้องเรียนมาอย่างสำนักข่าวทีนิวส์ว่าขนาดกลางวันนั้นยังปล่อยให้เป็นแบบนี้แล้วกลางค่ำกลางคืนจะเป็นแบบไหนเราจะไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ครับขณะนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกาเศษๆนะครับ เนื่องจากว่าเราได้มีการรับแจ้งนะครับว่าในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับจะมีกลุ่มเด็กแว้นมาวัดความเร็วนะครับในเส้นทางบริเวณนี้จำนวนมากครับ ทีมข่าวเฝ้าสังเกตการอยู่ได้ไม่นาน ก็พบแก๊งซิ่งรถจักรยานยนต์วัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรก รวมตัวกันอยู่นับ10คัน โดยนัดหมายกันที่จุดกลับรถใต้สะพานวงแหวนบางบัวทอง เมื่อเราลองขับรถวนสำรวจในเส้นทางอื่นที่อยู่ใกล้กัน ปรากฏว่ายังมีกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่จักรยานยนต์แต่งซิ่งอีกหลายคัน มีทั้งหญิงและชาย ทั้งหมดกำลังมุ่งหน้ามายังจุดนัดหมายเดียวกัน ไม่นานแก๊งซิ่งรถจักรยานยนต์จำนวนเกือบ 300 คัน ก็มาจอดรวมตัวกันจนเต็มพื้นที่เป็นแนวยาวเกือบ 500 เมตร บนถนนสาย 345 มุ่งหน้าบางปะอิน จนกระทั่งเวลา 18 นาฬิกาศึกประลองความเร็วบนถนนหลวงก็เริ่มต้นขึ้น ทั้งที่เป็นช่วงเวลากลางวันแสกๆ แก๊งซิ่งเหล่านี้จะมีทั้งจับคู่แข่งหรือแข่งขันกันเป็นกลุ่ม ตั้งแต่ 3 คันขึ้นไป เริ่มจากจุดกลับรถใต้สะพานวงแหวนบางบัวทอง ระยะทางเกือบ 1 กิโลเมตร โดยไม่สนใจเลยว่าจะมีรถสัญจรผ่านไปมาหรือไม่ ซึ่งเป็นที่เดือดร้อนของผู้ที่มาใช้เส้นทางสาธารณะ แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรได้ เมื่อเราลองสำรวจเส้นทางใกล้เคียงอีกครั้งก็พบว่า บริเวณดังกล่าวมีถนนอีกหลายสายที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ ทั้งมุ่งหน้าปทุมธานี สุพรรณบุรี บางบัวทอง และกรุงเทพมหานคร ครับสาเหตุของกลุ่มเด็กแว้นหรือสิ่งนักบิดนะครับที่ชอบวัดความเร็วนะครับในเส้นทางของวงแหวนบางบัวทองนะครับเนื่องจากว่าเส้นทางนี้นะครับสามารถที่จะเป็นช่องทางในการหลบหลีกหลายช่องทางด้วยกันนะครับทำให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นนะครับสามารถที่จะจับกลุ่มได้ลำบากครับ แก๊งซิ่งกลุ่มนี้จะนัดรวมพลประลองความเร็วทุกเย็นวันอาทิตย์แต่ละสัปดาห์มีรถเข้ามารวมตั้งแต่ 200 คันขึ้นไป ถึงแม้จะเคยเกิดอุบัติเหตุจนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตมาแล้วหลายรายแต่ยังมีการรวมตัวซิ่งป่วนเมืองมาโดยตลอดเป็นเวลานับปีแล้ว
วัยรุ่นแถวพื้นบ้านนี่เขาไม่อยากจะยุ่งมันหรอก
ละ
เราทำมาหากินถ้าเราไปยุ่งกับมันอะไรมันเดี๋ยวเราก็ แต่เดือดร้อนใช่ไหมไอ้พวกนี้มันไม่กลัวเป็นกลัวตายหรอก
ละ ครับแล้วเจ้าหน้าที่มาดูแลยังไงบ้างฮะที่ จะ
เขาก็มาไล่อ่ะ
มาไล่
มีคนแจ้งไปเขาก็มาไล่แต่ว่าเรื่องมาจับจริงจังไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ยังไม่มี
ปกติมันมาขวางจราจรเขาไงเวลาเขา
ครับ อืมรถ
ขับรถใหญ่
จะกลับรถเนี้ยนะ
นายใหญ่อ่ะเขาไม่ให้จับพวกที่ว่าตำรวจที่สายตรวจไงนะ
ครับ
มาจับเขาแล้วตอนนี้เขาบอกว่า นายใหญ่เขาไม่ให้จับเขาให้แค่ไล่
ให้ไล่
แล้วเราจะทำอะไรได้
เหรอ ท้องที่ไหนเนี่ย
เขตนี้มันลาดหลุมแก้วอ่ะมันบางบัวทองเคยไป รถแมคโคร
เหรอ แล้ว
ชนรถกระบะมันแล้วไปแจ้งบางบัวทองบางบัวทองมันไม่รับแจ้ง
ครับ อ่า อ่า
มันบอกให้ไปลาดหลุมแก้ว
ขณะที่พันตำรวจโทสิงหราชป้องอติคุณสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองข่อยบอกว่าการจับกลุ่มแก๊งซิ่งเหล่านี้เป็นไปได้ยากเนื่องจากไม่ทราบเวลาว่าจะนัดรวมตัวกันวันไหนและเวลาใดอีกทั้งส่วนใหญ่ผู้กระทำผิดเป็นเยาวชนไม่สามารถเอาผิดได้มากแต่ยืนยันว่าตำรวจกวดขันเรื่องนี้มาโดยตลอด
ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือประสานกันระหว่างสายตรวจที่เข้าเวร
ฮะ ฮะ
ของโรงพักต่างๆนะครับ ส่วนการดำเนินการในภาพรวม
ครับ
ก็คิดว่าในเร็วๆนี้ก็ อาจจะต้องระดมกำลังเจ้าที่ตำรวจ เข้ามาดำเนินการโดยอาจจะต้องหาข้อมูลให้แน่ชัดว่า
ครับ
วันไหนเวลาไหน
ถ้าเขามาจับจริงอะทำไมจะจับไม่ได้ล่ะ ดักใต้สะพาน
เขาบอกว่านายใหญ่ก็ไม่ให้จับนั่นพูดอย่างนี้เราก็ไม่รู้จะทำไง
ภักดีดัสดิถ่ายภาพชาติชายถุงเงินสำนักข่าวที-นิวส์รายงาน
ค่ะท่านผู้ชมคะและปิดท้ายรายการในวันนี้เนี่ยนะคะด้วยการไปพิจารณารูปแบบค่ะของการสร้างชุมชนตัวอย่างเพื่อต่อสู้กับปัญหายาเสพติดนะคะของชุมชนสุขสันต์26 ค่ะต้องบอกเลยนะคะท่านผู้ชมคะว่าต่อให้ปัญหายาเสพติดรุนแรงแล้วก็กระจายตัวนะคะไปสู่เรือนจำหรือว่าสถานที่ใดก็ตามนะคะถ้าหากว่าชุมชนนั้นมีความเข้มแข็งแล้วก็ภัยร้ายนั้นก็ยากที่จะคุกคามค่ะและนะคะเราจะทิ้งท้ายกันไว้ด้วยสกู๊ปชิ้นนี้นะคะและช่วงนี้คุณจิตติศรีดีและดิฉันพลดมจิตดอนพร้อมกับทีมข่าวของสำนักข่าวที-นิวส์ลาท่านผู้ชมกันไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
26 ลาดพร้าว 101 เป็นอีกหนึ่งพื้นที่และเป็นพื้นที่แรก ที่ได้รับการคัดเลือกจากสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวให้เป็นชุมชนต้นแบบที่ปลอดยาเสพติด โดยมีการนำเอาหลักจิตวิทยา 9 ประการ มาใช้ในการแก้ปัญหายาเสพติดภายในชุมชนค่ะ ธงสัญลักษณ์ครัวเรือนปลอดภัยยาเสพติด ชุมชนสุขสันต์ 26 เป็นธงที่แสดงให้เห็นถึงความภาคภูมิใจ ความร่วมมือ ร่วมใจ และความรักของคนในชุมชน ได้ถูกนำมาแขวนไว้ที่บริเวณหน้าบ้าน นางกาญจนาแผนกทาน บอกกับทีมข่าวด้วยความภาคภูมิใจว่า ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการทำให้ชุมชนได้เป็นต้นแบบพื้นที่แรกในกรุงเทพมหานคร
ภูมิใจค่ะ เพราะว่าเป็นแบบว่าในกรุงเทพชุมชนแรกที่ทำโครงการนี้ค่ะ
ดาบตำรวจพงพุทธะเส้งสวัยบุญมา ตำรวจชุมชน หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ดาบหวาน หนึ่งในคณะกรรมการที่ผลักดันให้ชุมชนเป็นต้นแบบ จนได้ชื่อว่า ชุมชนเข้มแข็ง ปลอดภัยยาเสพติด ชุมชนสุขสันต์ 26 และกว่าจะมาเป็นชุมชนต้นแบบ คณะกรรมการได้มีการนำเอาหลักจิตวิทยา 9 ประการ มาใช้ในการดำเนินงานและได้มองเห็นถึงปัญหาที่สำคัญ และควรแก้ไขอย่างเร่งด่วน คือเรื่องของยาเสพติด ที่เป็นสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้เกิดปัญหาหลายอย่างในสังคม โดยให้คนในชุมชนเป็นผู้รักษาชุมชนของตนเอง ปัจจุบันครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการมีมากกว่า 59 ครัวเรือน และทุกครัวเรือนต้องมีความสมัครใจที่จะเข้าร่วมในโครงการนี้ด้วย
ถ้าชุมชนเข้มแข็งความเข้มแข็งของชุมชนหมายความว่าชุมชนสามารถดูแลแก้ปัญหาและจัดการปัญหาของคนในชุมชนได้นะครับเราก็เลยใช้กระบวนการวิทยา 9 ขั้นตอนเนี่ยตามโครงการตำรวจชุมชนเนี่ย เข้ามาให้ชาวบ้านให้ประชาชนเรียนรู้โดยเราคัดเลือกชุมชนที่มีความพร้อมก่อน
ขณะที่นางใจทิพย์ผลอุดม ประธานเครือข่ายโครงการที่ทำให้ชุมชนสุขสันต์ 26 เป็นชุมชนต้นแบบปลอดภัยจากยาเสพติด บอกว่าภูมิใจที่ได้เป็นชุมชนต้นแบบที่แรกในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และการดำเนินการทุกอย่าง ก็อยู่ในความดูแลของสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าว และฝากถึงทุกชุมชนที่อยากเข้าร่วมโครงการ หรือพื้นที่ใดที่อยากเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม หรืออยากเป็นต้นแบบเหมือนกับชุมชนสุขสันต์ 26 ผู้นำต้องเข้มแข็ง เข้าใจ และรู้จักพื้นที่ชุมชนของตนเองเป็นอย่างดี และที่สำคัญต้องมีความสามัคคีภายในชุมชน
ผู้นำชุมชนเนี่ยจะต้องเข้ากับชาวบ้านให้ได้ นะแล้วก็กรรมการทุกคนที่เข้าร่วมเนี่ยก็ต้องเต็มใจ ต้องพร้อม 100% คือว่าไม่ใช่ว่าเข้ามาเฉยๆโดยที่ว่าเห็นเขาเข้าก็เข้าตามไม่ใช่อย่างนั้นคือตั้งใจต้องพร้อม ที่จะเข้ามาร่วมกับโครงการนี้ ค่ะ
การแก้ไขปัญหายาเสพติดของชุมชนสุขสันต์ 26 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีที่เกิดขึ้นในสังคมไทย โดยการใช้คณะกรรมการเป็นหมอที่คอยบำบัด ใช้ครอบครัวเป็นโรงพยาบาลในการพักผ่อน และให้คนในชุมชนเป็นที่รักษา ที่สำคัญทุกคนต้องรู้จักการให้โอกาส และการให้อภัย เพียงแค่นี้ทุกคนก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน เกียรติพัฒน์สังสิริถ่ายภาพ มัทธิดาพงสุวรรณ รายงาน
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก